สวัสดีชาวบีทุกคนนะครับผมและอยู่ผมPeeMeeHub เช่นเดิมนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Lollipop นะครับผมเป็นเกมที่อยู่ในเบราว์เซอร์นะฮะก็ผมเจอใน TikTok ก็เลยอยากจะมาลองเล่นดูให้ทุกคนดูนะครับผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าไอ้เกมเนี้ยมันคือเกมยังไงนะครับผม แต่เห็นว่าสนุกลองเล่นกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเว็บที่ชื่อว่า Distake Lollipop นะครับผม ไม่เสียเวลาเริ่มแม่ง First name งั้นเหรอ First name หมีแค่นี้พอเข้าใจครับบวกไปเลย บอกว่าอยู่เว็บแคมอนุญาต เกมต้องใช้กล้องในการเล่นนะฮะ ใช้กล้องเว็บแคมในการเล่นนะฮะชิบหายแล้ว มันไม่เจอหน้าผมอะแป๊บนึงนะขอเคลียร์กับระบบแป๊บหนึ่งผมมีระบบ Face Link อยู่ไง มันเลยทำให้ มันไม่เจอนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเอาใหม่นะฮะ เมื่อกี้ผมลืมไปว่าถ้าผมใช้โปรแกรม Action ในการอัดอยู่แล้วใช้แบบเปิดกล้องคาเมล่าด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ขึ้นหน้าผมในเกมนะฮะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ไปต่อให้เสีย และนี่คือหน้าผมตอนนี้
Connecting.
แล้วอยู่กับโซเฟียนะครับ
Hi.
ไฮโซเฟีย แล้วก็อยู่กับแซมด้วยนะฮะ เย
Can you hear me?
้
Mm-hmm.
แล้วก็อยู่อารีนาเนี่ย เหมือนแบ็กมาหน้าแบบคนโทรสีกันอะ
So
What do you think we're supposed to do?
มีคนเล่นเพลงให้ฟังด้วยนะฮะ รู้สึก ไม่เหงาแล้ว
Oh God, I don't know if I can do this, guys.
รู้สึกตอนนี้กล้องของอารีนาจะมีปัญหานิดหน่อยนะฮะทาง
I just got a text of a picture of me from my webcam.
เทคนิค มีคนแอบแคปหน้าจอเพื่อนและส่งให้เพื่อนนะครับผมฮามากจังหวะนี้
How would they have gotten my number?
Oh my God.
ไฟดับด้วยนะฮะจังหวะนี้สมจริงมาก
Did you like type it in?
ข้างหลังมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่นะฮะ เป็นการน่ากลัวมากทีเดียวเชียวแล้วแหละ
There's something moving behind you.
มีบางอย่างอยู่ข้างหลังคุณ นะฮะ
yeah, I do.
Is that just me or can you guys see that?
หลังผมอะ มีแอร์อยู่เครื่องหนึ่งอะ
No.
การเดินเข้ามาด้วยนะฮะ แล้วกล้องก็ดับไปนะครับผมเจ็ดเกือบแบบเหงื่อแตกโอ้
<sighs>
Come on. Come on. That's so fake.
That didn't look fake.
แซมบอกว่า super fake นะครับผมไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอน
No, it's visual effects for sure. Yeah. Okay. Okay. So is your computer spazzing out too?
Mm-mm.
บางทีว่าคอมเธอได้มีปัญหา
Is yours?
แล้วก็มีข้อความ lollipop เพียบเลยนะฮะ
Yeah. Yeah. Something's definitely controlling it.
เมาส์กูอยู่นี่ใครจะเล่น เฮ้ย เดี๋ยวนะ
<clears throat> That's not me.
เมื่อกี้มันขยับเมาส์ผมจริงๆนะ
I am out of here.
เฮ้ยเจ๋งอะเอาเมาส์หลบแป๊บ
See you later. Okay.
ท้องแซมกลาย เป็นสีแดงนะผมคาดว่าข้างหลังได้มี
What's going on?
การจุดปะทะเกิดขึ้น
Well, it's not letting me on my computer, and
You can't leave your Sam. Look at your phone. ดูที่โทรศัพท์แซม ดูที่ เอ๊
Are you okay?
แซมโอเคหรือเปล่า
Okay, they're in my phone.
มีคนว่าตูที่หลังแซมนะครับผม และเข้ามาในบ้านแซมเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้
I think there's someone in the house.
โคตรเท่ทำได้ไงวะ โซเฟียเราสองคนแล้วเราเอาไงดี เราออกสายแล้วกันนะ เรารีบเลยนะ กดรีบไงวะ ไม่มีออกว่ะ โซเฟียบอกว่าได้ฟัก เฮ้ย มีคนยืนหลังผม
There's something behind you.
ไหน สัตว์ ไหน ไหน ไหนวะ ไหน ไม่มี
There's something.
ตัวเห็นไม่ชัดนะ เอ้า หน้ากูหลุด ตาย เออ พูดได้มันตายแล้ว ผมพูดไม่ได้
Connecting.
อ้าว มีทีมนะฮะ มีจอร์จ ลิซ่า ต่อไปต้องกูแน่ๆแหละ
What is this?
Hey.
My name is Alex. Who wants to play lollipop?
Disconnecting.
โอ้โห โดนใจมากเลย เมื่อกี้คือแบบโดนใจมาก ได้กูแบบ โอเค ก็ไอตัวนี้เขาก็จะบอกว่าให้ support นะฮะ ในส่วนของโปรเจกต์ของเขาผมเพียงแค่ 1.9 ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ60 บาทนะผม 60 บาท 70 บาทประมาณนี้ ค่าเงินไทยมีค่าลดลงนิดหน่อยนะฮะ ก็สามารถเล่นแบบดาวน์โหลดแบบ That แบบ Vision of Lollipop จริงอยู่ได้นะครับผม โอเคสำหรับ PeeMeeHub ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็จบไปเพียงเท่านี้ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม แต่ผมบอกเลยว่าเมื่อกี้หน้าผมเยี่ยมมากเลยครับ สวัสดีครับทุกคน
My name is Alex. Who wants to play lollipop?
Disconnecting.